ครอบครัวตื๋งหนืด ตอนแหวกกฎลดพลังงาน ตอนที่หนึ่งสุดยอดหัวหน้าเวร แย่แล้ว โครม เรื่องใหญ่แบบนี้ รีบโทรรีบโทรศัพท์แล้วเข้า ได้จ้ะพรวด ตีตีตี ติ๊งดอง ติ๊งดอง มาแล้วล่ะ มาแล้วล่ะ สวัสดีครับ ผมช่างประการ อืมอืม ประปากครับ บ้านคุณ โกโฮใช่ไหมโก โกโรโกโรครับ ไม่ใช่โกโล โก โกโล ขอโทษทีครับ ว่าอะไรครับ เห็นว่าเรื่องใหญ่คือว่าท่อประปาระเบิดหรือไง ค่าน้ำประปาเพิ่มสิบบาทค่ะ หา คือคือว่าเรื่องนั้นมันเพิ่มขึ้นตั้งสิบบาทเชียวนะ ปึ๊บ เฮือก จ้า น้ำต้องรั่วที่ไหน สักแห่งแน่ๆ งั้นผมขอตรวจน้ำรั่วให้แล้วกัน ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ จะน้ำที่น้ำรั่วหรือเปล่าครับ เออ คือว่า เท่าที่ดูไม่มีน้ำรั่วนะครับ งั้นเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ หน้าร้อนอาจใช้น้ำเพิ่มขึ้นค่าน้ำจึงขึ้นตามไปด้วย เฮือกสิบบาทเอง หาหาว่าบ้านใช้น้ำสิ้นเปลืองหรือ เปล่าครับ สรุปไม่มีน้ำรั่วผมไปก่อนนะ ตึกตึกตึก ไม่ได้การเสียเพิ่มไปตั้งสิบบาท อา นึกออกแล้ว หัวหน้าเวรการประหยัดน้ำพัง แม่จะเลือกหัวหน้าเวรทุกเดือน หัวหน้าเวรต้องประหยัดน้ำที่ใช้งานที่ใช้ภายในเดือนนั้นให้มากที่สุด หัวหน้าอะไร ทาทาชัดๆแต่ถ้าค่าน้ำเพิ่มขึ้นจะความสะเพราสะเพร่าของหัวหน้าเวร ค่าน้ำที่ ที่เพิ่ม จะเอาจาก เงิน ของหัวหน้าเวรหา เผด็จเผด็จการชัดๆเราขอคัดค้านพรวด เปรี้ยขวับ อ้าโป๊กโป๊กช่วยด้วย พับพับ ถ้าหัวหน้าเวร ทำให้ค่าน้ำลดลงได้ ครึ่งหนึ่งของเงินที่ประหยัดได้หัวหน้าเวรเอาไปเลย จริงหรือครับเย้แม่ยอดไปเลยเออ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  เงินเดือน เงินเดือนดีดีฮารุเป็นหัวหน้าเวรประหยัดน้ำค่ะพรวด พ่อคะชึกชึกหืม แก้วแปรงแก้วแปรงฟันใหญ่ไปค่ะใช่และเล็กนี่แทนจะได้ประหยัดน้ำได้จ้ะฮารุ แม่คะกระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะตึกตึกตึกทำไมหรอ ทำไมเหรอ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์หรือทิชชู่เช็ดไขมันก่อนจะประหยัดน้ำขึ้นงั้นหรอพรืดพรืด ดีล่ะ ต่อไปก็ห้องน้ำฟิว เอาขวดน้ำใส่ชักโครกทำไม นี่ช่วยประหยัดน้ำวันละสามสิบห้าลิตรนะ โอ้โห คิดว่าเธอแอบเอาน้ำในชักโครกดื่มจะบ้าหรือ ถึงเวลาประกาศผลหัวหน้าเวร ค่าน้ำเดือนนี้ ลุ้นขนาดนั้นตุ้มตุ้มตุ้มเอือก เอือก น้อยน้อยกว่าเดือนที่แล้วหกสิบบาทใช้โย นี่จังเงินเก่งมากเลยขอบคุณค่ะ ฮึมฮึมเอาเงินไปซื้อขนมกันดีกว่าเธอจะกินคนเดียวเหรอฮารุ ต้องกินคนเดียวสิ ใจดำ อิจฉาและสิฮู้ฮู้ ฉันจะเอาไปฝากธนาคารต่างหากฝากไว้ก่อนเถอะ ตาฉันเมื่อไหร่อย่ามาอย่ามาขอกินแล้วกันเดือนต่อมาดีใจด้วยค่ะที่รัก เดือนนี้ค่าน้ำก็น้อยลงเหมือนกันนี่นี่ค่ะเงินขอบใจนะ เอาเงินไปทำอะไรดีแล้วแต่คุณเลยค่ะ ถ้างั้นเรา ได้ได้ เดทกันสองต่อสองฉลองความรักดีไหม <coughs> จริงเหรอคะรักคุณจัง จู่ๆท้องไส้ก็ปั่นป่วน ฉันด้วย เดือนต่อมาครอก พึบ วันนี้แล้วสินะ ชิง วันนี้วันวันที่เราจะได้เป็นหัวหน้าเวร เงินที่ได้ทั้งหมด จะเอาไปซื้อไก่ทอดกิน ฮึบฮึบ เอ๋ กรุณาใช้น้ำที่ผมเอามานะครับ ไป หาไปหาบน้ำแต่เช้าเลยเหรอ เออเลยหรือ เพื่อเงินโทรุเลยตั้งใจใหญ่เลย อาบน้ำด้วยน้ำฝนที่ผมรองเอาไว้นะครับ หา กรองด้วยถ่านและสะอาด ชัวร์ตึกตึกตึกเอาแบบนี้เลย เพื่อประหยัดซักพร้อมกันเลย คลืดคลืดตึกตึกตึกเครื่องก็พังพอดีออกไปซักมือไป กดชักโครกวันละครั้งก็พอ ล้นแล้วหอมไหม ล่ะ อีเหม็น คลืดคลืดทำไมน้ำไม่ไหลหืมอันแน่นเจย หืมติ้งติ้ง ติ๋งติ๋ง น้ำไม่ไหล วันนี้เขาซ่อมท่อเหรอ เอ๊ะ หรือ เปล่า เอ๊ะ เปล่านี่ค่ะ โทรปิด วาล์วน้ำหนักค่ะ อะไรนะ โอ๊ย แชมพูเข้าตา โทรุทำให้น้ำลำบากกว่าเดิมอีกนะ เออเออโทรุทำให้ใช้น้ำลำบากกว่าเดิมนะ หนูก็ว่าอย่างนั้นค่ะ เจ้าโลกคนนี้ดูเหมือนจะตั้งใจมากไปนิด ว่าแต่ไม่เห็นโทรุตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ขวับขวับจริงด้วยค่ะ ไปไหนนะ ประหยัดทีทีละนิดเมื่อไหร่จะได้กินไก่ทอด สุดยอดหัวหน้าเวรต้องแบบนี้ปิด ปิดแทงน้ำซะ จะได้ไม่ต้องใช้น้ำ เอ๊ะ เอ๊ะ ไก่จ๋ารอก่อนนะ กึกกึกหืม พรวดฟู เอ๊ะ น้ำหืมน้ำรั่วจากเพจากเพดานติ๋งติ๋งเกิดอะไร สู้ แม่ พ่อ ฮารุไม่ต้องห่วงนะผมจะช่วยบ้านให้เองผมจะเสียสละ ยืยือุดอุดน้ำไว้ให้ทั้งวันทั้งคืน เออ เออเออเออ ฟู แต่ผมรวบบทอื่นช่วยมาเปลี่ยนตัวหน่อยได้ไหม ช่วยตัวเองให้รอดก่อน ฟูตึกตึกตึก จอมแจมจอมแจม จอมแจมจอมแจม ทำไมล่ะคะ ผมช่วยบ้านเราแล้วนะ หากเงินค่าขนมรวมเป็นค่าน้ำหนึ่งปี